JK โนนำเสนอบ้านเดี่ยวชั้นเดียวให้ชมนะคะ ท่านใดชื่นชอบความเป็นส่วนตัว ต้องการอยู่แบบปลีกวิเวกนะคะ ต้องหลังนี้เลยค่ะทุกท่าน ไม่ไกลจากความเจริญนะคะ แต่ว่าจะอยู่ห่างๆกันนะคะ ก็จะมีความเป็นส่วนตัวสูงเลยค่ะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ หนึ่งห้องนอนค่ะทุกท่าน กั้นห้องเพิ่มได้นะคะ อยู่บนที่ดินขนาด หนึ่งร้อย ตารางวาค่ะ เป็นบ้านสร้างใหม่ มีห้องน้ำเรียบร้อย บรรยากาศแบบบ้านสวนค่ะ ตั้งอยู่ที่บ้านวังตอ ตำบลบ้านค้อ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นนะคะ อยู่ใกล้เซเว่น สามร้อย เมตร อยู่ห่างจากวิทยาลัยขอนแก่น สิบสาม กิโลเมตรนะคะ เข้าทางไฟแดงเลี่ยงเมืองอุดรชุมแพ แยกโนนเรืองบ้านค้อ สิบ กิโลเมตรค่ะ มีเพื่อนบ้านนะคะ สงบสะดวกค่ะทุกท่าน ราคา หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น บาทค่ะ ราคานี้สามารถคุยเจรจาต่อรองกันได้นะคะ ส่วนค่าโอนคนละครึ่งค่ะทุกท่าน สนใจติดต่อได้โดยตรงค่ะ ติดต่อเจ้าของได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิป JK โนใส่ข้อมูลเบื้องต้นพร้อมเบอร์โทรศัพท์เจ้าของไว้ให้นะคะ เพื่อท่านที่สนใจจะได้สะดวกต่อการติดต่อเจรจากันนะคะ สวัสดีค่ะ